สำหรับวันนี้จะเป็นสถิติหวยออก สิบหก พฤษภาคมย้อนหลัง สิบสี่ ปี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยออก สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยอ้างอิงจากสถิติในอดีตดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สถิติหวยที่ออก สิบหก พฤษภาคมย้อนหลัง สิบสี่ ปีมี สิบสี่ งวดดังนี้ เลขที่มาเลขท้ายสองตัวและสามตัวบน เลขท้ายสามตัวบนที่เคยมาหนึ่งครั้งมีสิบสี่ชุดดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า สอง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่งห้า สอง สาม ห้า สอง หก หก สอง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวบนที่เคยมาหนึ่งครั้งมีสิบสี่ชุดดังนี้ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เลขที่มาหลักหนึ่งร้อยบนมีดังนี้ค่ะ เลขสี่เคยมาหลักร้อยบนสี่ครั้งเลขศูนย์ห้าแปดเคยมาหลักร้อยบนสองครั้งเลขหนึ่งสองหกเจ็ดเคยมาหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง เลขสามเก้าไม่เคยมาหลักร้อยบน เลขที่มาหลักสิบบนมีดังนี้ค่ะ เลขสองเคยมาหลักสิบบนห้าครั้งเลขหนึ่งเคยมาหลักสิบบนสี่ครั้งเลขเก้าเคยมาหลักสิบบนสามครั้งเลขสาม เคยมาหลักสิบบนสองครั้งเลขศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่เคยมาหลักสิบบน เลขที่มาหลักหน่วยบนมีดังนี้ค่ะ เลขหนึ่งเคยมาหลักหน่วยบนสี่ครั้งเลขเจ็ดเคยมาหลักหน่วยบนสามครั้งเลขห้าเคยมาหลักหน่วยบนสองครั้งเลขสอง สาม หก แปด เก้า เคยมาหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งเลขศูนย์ สี่ไม่เคยมาหลักหน่วยบน รวมแต้มเลขที่มาร้อยสิบหน่วยบน เลขหนึ่งเคยมาร้อยสิบหน่วยบนเก้าครั้งเลขสองเคยมาร้อยสิบหน่วยบนเจ็ดครั้งเลขสี่ ห้า เจ็ด เก้าเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสี่ ครั้งเลขสาม แปดเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสามครั้งเลขศูนย์ หกเคยมาร้อยสิบหน่วยบนสองครั้ง เลขเด่นหลักร้อยบนเด่นสี่รองศูนย์ ห้า แปด เลขเด่นหลักสิบบนเด่นสองรองหนึ่ง เก้า สาม เลขเด่นหลักหน่วยบนเด่นหนึ่งรองเจ็ด ห้า สอง เลขเด่นบนเด่นหนึ่งรองสอง สี่ ห้า นำมาจัดชุดจะได้เลขท้ายสองตัวบนสิบหกชุดสำหรับงวดที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังต่อไปนี้ เลขท้ายสองตัวบน หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า สอง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เลขที่มาเลขท้ายสองตัวล่าง เลขท้ายสองตัวล่างที่เคยมาสองครั้งมีหนึ่งชุดดังนี้ สอง ศูนย์ เลขที่มาหลักสิบล่างมีดังนี้ค่ะ เลขสองเคยมาหลักสิบล่างสี่ครั้งเลขห้าเคยมาหลักสิบล่างสามครั้งเลขสามเคยมาหลักสิบล่างสองครั้งเลขศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า เคยมาหลักสิบล่างหนึ่งครั้งเลขสี่ แปดไม่เคยมาหลักสิบล่าง เลขที่มาหลักหน่วยล่างมีดังนี้ค่ะ เลขศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปดเคยมาหลักหน่วยล่างสองครั้งเลขสาม สี่ หก เก้าเคยมาหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งเลขเจ็ดไม่เคยมาหลักหน่วยล่าง รวมแต้มเลขที่มาสิบหน่วยล่าง เลขสองเคยมาสิบหน่วยล่างหกครั้งเลขห้าเคยมาสิบหน่วยล่างห้าครั้งเลขศูนย์ หนึ่ง สามเคยมาสิบหน่วยล่างสามครั้ง เลขหก แปด เก้าเคยมาสิบหน่วยล่างสองครั้งเลขสี่ เจ็ดเคยมาสิบหน่วยล่างหนึ่งครั้ง เลขเด่นหลักสิบล่างเด่นสองรองห้า สาม ศูนย์ เลขเด่นหลักหน่วยล่างเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปดรองสาม สี่ หก เลขเด่นล่างเด่นสองรองห้า ศูนย์ หนึ่ง นำมาจัดชุดจะได้เลขท้ายสองตัวล่างสิบหกชุดสำหรับงวดที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดังต่อไปนี้ เลขท้ายสองตัวล่าง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า ห้า ขอบคุณที่รับชมคลิปสถิติ สิบหก พฤษภาคมถือว่าเป็นการให้แนวทางเท่านั้นนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ โปรดอย่าลืมกดไลค์กดซับและกดกระดิ่ง เพื่ออวยพรขอให้ทุกคนสมหวังและร่ำรวยไปด้วยกันค่ะ